ไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง
สวัสดีครับ วันนี้ เราก็เห็นการขอคืนพื้นที่ ไอ้เป็ดง่อยมันบอกว่า มันจะปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมเยี่ยงญาติ อยากจะถามว่าที่ตีพระยิงคนเนี่ย ไอ้เป็ดง่อยมันทำกับญาติคนไหนของมันอยากจะรู้นะ วันหน้าวันหลังช่วยกรุณา ไปทำกับญาติมัน ที่เห็นชัดเจนว่าเป็นพี่ป้าน้าอาลูกเต้า เหมือนที่มันทำกับมวลมหาประชาชนจะได้รู้ว่าไอ้เหลิมเนี่ยมันทำกับญาติมันแบบนี้นั่นเอง ตำรวจมาขอคืนพื้นที่ พูดกับเราว่า เราทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน แล้วขอร้องให้เราเลิก อยากจะถามตำรวจคนนั้นจังเลยว่า ตกลงที่เราออกมาเนี่ย เราเป็นต้นเหตุของความเดือดร้อน หรือเราเป็นผลลัพธ์จากความเดือดร้อนที่เกิดจากรัฐบาลชั่วโกงบ้านโกงเมืองกันแน่ มาขอให้เราเลิกชุมนุม ทำไมตำรวจไม่กล้าหาญพอ ไปขอร้องให้ยิ่งลักษณ์และขี้ข้าเลิกโกงและเลิกทำชั่วกับประเทศชาติและประชาชนกล้าไหมล่ะ เวลามีการชุมนุมกันแบบนี้ จะมีคนบอกว่าเราสร้างความเดือดร้อน และถามว่าไอ้คนที่ว่าเราสร้างความเดือดร้อน กับเราที่มันนั่งกลางดินกิงกลางถนนเนี่ยใครเดือดร้อนกว่ากัน เราเนี่ยทนร้อนทนฝนทนหนาวทนยุงทนแดดสารพัดจะทน แต่ถ้าเราชนะขึ้นมา ไอ้คนที่ว่าเราเนี่ย ถามสิ มันได้ประโยชน์ด้วยหรือเปล่า มันได้ประโยชน์ด้วยอย่างแน่นอน ตำรวจบอกว่า เราปิดถนน คนเขาเดือดร้อน ก็อยากจะถามว่า แล้วพวกเราเนี่ยออกมาสบายเหรอ เรามานั่งห้องแอร์กินสเต็กหรือไง ฮะเรามานั่งห้องแอร์กินสเต็กเหรอ คนที่เขาเดือดร้อน อ้อมนิดอ้อมหน่อย กับเราที่นั่งกลางดินกินกลางถนนเนี่ยถามจริงๆใครเดือดร้อนมากกว่ากัน แล้วเราทำเพื่อตัวเราเองหรือเปล่า เปล่า เราทำเพื่อประเทศชาติ และเมื่อเราได้ชัยชนะขึ้นมา ใครก็ตาม ที่พูดเหมือนตำรวจคนที่มาบอกเราว่าเราทำให้คนเดือดร้อน ก็ได้รับผลประโยชน์ด้วยทำไมไม่สำนึก ว่าเรากำลังทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและตัวพวกเขาด้วย ใครก็ตาม ที่บอกว่าการชุมนุมของเราเดือดร้อนเนี่ย หยุดคิดสักนิดหนึ่ง หยุดคิด แล้วถามตัวเองว่า ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น ชั่วครั้งชั่วคราว ประเดี๋ยวประดาว แม้มันจะสองเดือนสามเดือน กับความเดือดร้อน ที่เกิดจากนักการเมืองโกงบ้านโกงเมือง ที่จะส่งผลระยะยาวเป็นสิบปีร้อยปี อะไรเป็นเรื่องน่ากลัวกว่ากันลองถามดู ก็แค่การที่ ไม่ได้ใช้ถนนบางสาย แล้วก็ จะต้องอ้อมนู่นอ้อมนี่ มันเป็นความเดือดร้อนที่จิ๊บจ้อย เมื่อเปรียบเทียบกับความเดือดร้อนที่เกิดจากนักการเมืองชั่วๆมาโกงบ้านโกงเมือง ถ้าหากเขาไม่ออกมา เราไม่ว่าเขา แต่ขอให้เขา อย่าว่าเราแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเขาคิดว่ารัฐบาลภายใต้ระบอบทักษิณชั่วร้ายเขาควรจะขอบคุณพวกเรามากกว่าที่ออกมาทำเพื่อประเทศชาติ พวกเราคือคนที่เสียสละ เรานั่งกลางแดด เรานั่งตากฝน เราทนความร้อน เรานอนกลางดิน เรากินกลางถนน เราเสี่ยง กับการถูกกฎหมายรังแก เพราะเราก็รู้ว่าวันนี้ จับไปที่ตชนหนึ่งนั้น จากเวทีตรงกระทรวงพลังงานร้อยกว่าคน ซึ่งเราไม่รู้ไอ้ปลดง่อยมันอาจจะเข้ามาตรงนี้และจับเราเป็นห้าพันคนก็ได้เราเสี่ยงมากกว่าพวกเขาเยอะ ไม่ออกมาร่วมกับเราไม่ว่า เป็นสิทธิ์ของทุกคน เป็นความจำเป็นเป็นความเป็นเงื่อนไข ที่แต่ละคนมีต่างกัน แต่ต้องหยุด ที่จะกล่าวหาว่าร้ายเรา ว่าเป็นผู้สร้างความเดือดร้อน ขอให้คิดว่า ความเดือดร้อนที่เกิดจากการชุมนุมนั้น มันไม่ได้เศษเสี้ยวเศษหนึ่งส่วนหมื่นส่วนแสนส่วนล้าน ของความเดือดร้อนที่เกิดจาก นักการเมืองชั่วช้าสารเลวภายใต้ระบอบทักษิณ อีกอย่างหนึ่ง วันนี้ ถ้าหากว่า ได้ไปนั่งอยู่ตรงบริเวณสะพานผ่านฟ้า แล้วก็ได้เจรจากับตำรวจที่วันนี้ได้ดูโทรทัศน์ บอกว่าให้เราเห็นใจความเดือดร้อน ต่างๆนานาของคนที่เคยใช้ถนน ก็อยากจะถามว่า คุณตำรวจ ก่อนที่คุณจะพูดอย่างนี้เนี่ย คุณถาม ที่เขาเดือดร้อนแล้วหรือยัง เพราะชาวบ้านที่เดือดร้อนเขาจะตอบว่า ตำรวจคะ อย่าไปว่าผู้ชุมนุมเขาเลย จริงค่ะ ดิฉันเคยใช้สะพานอย่างสะดวก ตอนนี้อาจจะลำบากหน่อยนึง แต่ความลำบากนี้ไม่รู้สึกเดือดร้อนนะคะ แต่รู้สึกขอบคุณคนที่เขาออกมาค่ะ ดิฉันถ้าไม่ติดภาระบางอย่างก็อยากจะออกเหมือนกัน ดิฉันทนได้ค่ะ กับความลำบากชั่วคราวนี้ แต่ทนไม่ได้ค่ะที่จะอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลชั่วช้าสารเลวเพราะฉะนั้นทนได้ค่ะ และถ้าเป็นไปได้ วันนี้ถ้าอยู่ด้วยในขณะเจรจา ก็จะบอก ตำรวจเขาอายุน้อยกว่าอาจารย์เสรีแน่ๆเพราะเขายังไม่เกษียณ อาจารย์เสรีหกสิบห้าแล้วเขายังไม่หกสิบ ก็จะพูดเขาอย่างนี้ น้อง น้องลองถอดวิญญาณตำรวจออกจากร่างสักแป๊บหนึ่ง เพราะถ้าน้องเอาวิญญาณตำรวจอยู่ในร่างน้องจะต้องตอบพี่ว่า น้องออกมาทำงานตรงนี้ เพราะว่าน้องเป็นตำรวจต้องฟังเจ้านายสั่ง ต้องอยู่ในระเบียบวินัยเอาละพี่เข้าใจ น้องถอดวิญญาณตำรวจออกสักพักหนึ่งนะ แล้วน้องใส่วิญญาณของคนไทยรักชาติไป แล้วน้องตอบคำถามพี่ตรงนี้ ตอบเพียงคำเดียวไม่ต้องอธิบายอะไรเหมือนตอบในศาล เช่น น้องคิดว่าทักษิณชั่วไหม ตอบมาคำเดียวว่าชั่วหรือไม่ชั่วเอาพวกเราลองตอบสิ น้องคิดว่าทักษิณขี้โกงไหม น้องคิดว่ายิ่งลักษณ์โง่ไหม น้องคิดว่าเรากำลังมีนักโทษบัญชาการการบริหารประเทศใช่ไหม น้องคิดว่า เหล่าบรรดาสสทำตัวเป็นขี้ข้าทักษิณไหม และการที่เขาทำตัวเป็นขี้ข้าเนี่ยเรียกว่าเผด็จการทางรัฐสภาได้ไหม และน้องคิดว่าการที่คนเราทำผิดควรจะได้รับผิดไหม เพราะฉะนั้นกฎหมายนิรโทษกรรมนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักนิติธรรมใช่ไหม และการที่พวกเราออกมาเนี่ยเรามีประโยชน์ส่วนตนไหม เรามาเพราะเราห่วงประเทศชาติใช่ไหม แล้วถ้าน้องมีพ่อแม่สั่งสอนให้เป็นคนดีเนี่ยน้องคิดจะเชื่อพ่อแม่ไหม และการที่มีคนสั่งให้น้องทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยถ้าน้องเป็นคนดีน้องควรจะทำไหม คำว่าทำตามวินัยเนี่ยมันไม่ควรจะจบในตัวมันเองมันควรจะมีคำขยายว่าทำตามคำสั่งเจ้านายตราบใดที่คำสั่งนั้นเป็นไปตามหลักจริยธรรมหลักนิติธรรมเป็นสิ่งที่ถูกต้องน้องควรจะคิดอย่างนี้ใช่ไหม เอาละ เมื่อเป็นเช่นนี้เอาวิญญาณคนไทยออกจากร่างใส่วิญญาณตำรวจเข้ามา แล้วก็จะถามว่า ตกลงตอนนี้ คิดจะเป็นตำรวจดี ที่ฟังแต่คำสั่งที่มีความถูกต้องชอบธรรมแล้วหรือยัง เบื่อเต็มทีแล้ว เบื่อมากๆที่จะมีตำรวจ อ้างว่า เขาเป็นตำรวจ มีระเบียบ มีวินัย เจ้านายสั่งยังไง ก็ต้องทำอย่างนั้น ตกลงมึงเป็นหุ่นยนต์ให้เขากดปุ่มหรือยังไง ถึงจะเป็นตำรวจอยู่ใต้การบังคับบัญชา แต่ก็ต้องมีสำนึกผิดชอบชั่วดี คำสั่งชั่วชั่ว ที่ไม่ชอบธรรม ไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรม ไม่ต้องไปฟังเพื่อรักษาความเป็นคนดีให้ยั่งยืนตลอดไป มนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมา ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตาม เมื่อเราเอ่ยชื่อเราแล้ว เราไม่สามารถจะใส่ฟูลสต็อปหลังชื่อได้ หลังชื่อเราจะมีเครื่องหมายคอมมาเสมออ่ะอย่างเช่น เสรีวงษ์มณฑา คอมมา คนจังหวัดตาก คอมมา ศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย คอมมา ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คอมมา อาจารย์สอนมหาวิทยาลัย ถ้าเรามีสำนึกสาธารณะ เราต้องรับผิดชอบต่อคอมมาเหล่านั้น เสรีวงษ์มณฑาถ้าเป็นเสรีวงษ์มณฑาไม่มีคำว่าคนจังหวัดตาก จะทำชั่วอะไรก็ได้ แต่ถ้าจะทำอะไรต้องคิดว่าอย่าทำลายชื่อเสียงคนจังหวัดตาก เมื่อเสรีมีคอมมาศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียน ก็อย่าทำอะไรให้คนเขาประนามโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน เมื่อมีคอมมาศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ก็ต้องไม่ทำอะไรที่ทำลาย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อมีคอมมา อาจารย์มหาวิทยาลัย ก็ต้องไม่ทำลายภาพลักษณ์ชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นตำรวจทุกคน คุณจะชื่อ ดาบยิ้มหรือจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ คุณก็ต้องคอมมาว่า ลูกตาแมนกับยายละเมียด งั้นคุณก็ต้องรับผิดชอบต่อตาแมนและยายละเมียดที่เป็นพ่อแม่ของคุณอย่าให้คนมาด่าว่าไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน และเมื่อคุณจบมาจากโรงเรียนในร้อยสามพาน คุณก็ต้องรักษาศักดิ์ศรีของศิษย์เก่าโรงเรียนในร้อยสามพราน อย่าให้คนมาประนามหยามเหยียดว่า เอ๊ะไอคนที่จบจากสัมพรานมันชั่วอย่างนี้หรือยังไงนั่นแสดงว่าคุณไม่รับผิดชอบ ขณะเดียวกัน เมื่อคุณเป็นตำรวจ คุณก็มีหน้าที่ รักษาศักดิ์ศรี และเกียรติภูมิของอาชีพตำรวจอย่าทำร้ายตำรวจคนอื่นที่เขาเป็นตำรวจดีๆให้เสียชื่อไปด้วย ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในวันนี้ บัญชาการสูงสุด โดยตำรวจยศพันตำรวจโทที่อยู่นอกประเทศ และบัญชาการ อย่างขี้ขลาด อยู่ในบชน.โดยคนที่มียศเป็นร้อยตำรวจเอก ขี้ขลาดปากหมาหน้าโง่ แล้วก็รับคำบัญชาการ โดยคนที่มียศเป็นพลตำรวจเอกและพลตำรวจโท เพียงไม่กี่คนแล้วออกคำสั่ง ให้ตำรวจจริงบ้างตำรวจปลอมบ้าง ทำร้ายคนไทยด้วยกันเองมันช่างเป็นความอัปยศอดสูสิ้นดี นี่หรือ สิ่งที่เป็ดง่อยมันเรียกว่า ปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมเยี่ยงญาติ ไอ้เป็ดง่อย จงเอาสิ่งนี้ ไปทำกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับลูกกับเมียดูแล้วกูจะเชื่อมึงว่านี่คือวิธีการที่เป็ดง่อยปฏิบัติต่อญาติ วันนี้ตายอีกสี่ ตำรวจหนึ่ง ประชาชนสาม บาดเจ็บหกสิบกว่า มีตำรวจไม่ถึงสิบคน ที่เหลือนอกนั้นคือประชาชนทั้งนั้น แล้วอย่างนี้ ถามว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากมวลมหาประชาชนหรือเกิดจากตำรวจที่รับฟังคำสั่งชั่วช้าสามานจากคนเพียงไม่กี่คนที่กระหายอำนาจ เอาเถอะครับพ่อแม่พี่น้อง คนเราเนี่ย เวลาเป็นหมาจนตรอก มันทำได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งเลวสิ่งชั่ว ที่ไม่เป็นใจไปตามกติกา ยิ่งมันทำเลวทำชั่วเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้ว่ามันกลัวแพ้มากเท่านั้น และมันก็หมายถึงว่า วันแห่งความพ่ายแพ้ของมันใกล้มาทุกทีและวันนั้นคือวันแห่งชัยชนะของมวลมหาประชาชนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือและขอบคุณนะคะ อาจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาค่ะ ถึงเวลาเคารพธงชาติแล้วนะคะ
นะครับ
ทุกท่านกรุณายืนขึ้น
อ่า
ขอเรียนเชิญแกนนำด้วยนะคะ
นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญแกนนำด้วยนะ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พระประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโย
ชัย
โย
ชัย
โย
ชัย
โย
ชัยชัยชัย
โยโยโย
ขอบคุณครับ นะครับขอบคุณแกนนำทุกๆท่านนะครับเอาละครับพี่น้องนะครับ